สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคนาฏศิลป์รุ่งเรืองกับบุคคลสำคัญที่ไม่ได้มีแค่ชื่อเท่ แต่ผลงานคือขั้นตำนาน เขาคือครูอาคม สายาคม ชายผู้ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ท่ารำเขาคมกว่ามีด และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของครูท่านนี้ให้ทุกคนรู้จักในแบบสนุก เข้าใจง่ายไม่ง่วงแน่นอน
ครูอาคม หรือชื่อเดิมว่า บุญสม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลา ปี สองพันสี่ร้อยหก ที่กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงของครูโขนหลวงรุ่นเก่า พูดง่าย ๆ คือเรียนมาสายดุ สายแน่น สายแท้ และที่มาของนามสกุล สายาคม ก็ไม่ธรรมดานะ เพราะได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่หกด้วยค่ะ
ครูอาคมเล่นได้ทุกบท ตั้งแต่พระรามยันเงาะป่า ละครไทย โขน ละครรำ ท่านเอาอยู่หมด แถมยังประดิษฐ์ท่ารำและเพลงหน้าพาทย์เองด้วย เช่น เพลงหน้าพาทย์ตะนาคตะลาด โปรยข้าวตอก และเชิดจีน
ผลงานด้านวิชาการ เขียนคำอธิบายนาฏยศัพท์ บทความ เพลงพื้นเมือง เพลงหน้าพาทย์ ความสำคัญของหัวโขน ระบำรำเต้น การเลือกเด็กเข้าฝึกหัดละครสมัยรัชกาลที่เจ็ด เป็นต้น ผลงานด้านวิทยุกระจายเสียง ตั้งคณะสายเมธี แสดงนิยายและบรรเลงในแบบดนตรีสากลและดนตรีไทย ตั้งคณะสายาคมแสดงเพลงพื้นเมือง เป็นต้น ผลงานด้านภาพยนตร์ หนึ่ง แสดงภาพยนตร์เรื่องอมตาเทวี ของบริษัทละโว้ภาพยนตร์ แสดงเป็นพระเอก สอง แสดงภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋วของคณะปัญญาพล แสดงเป็นพระถังซัมจั๋ง สาม แสดงภาพยนตร์เรื่องรามเกียรติ์ชุดโลงสง เป็นตัวพระรามและเป็นผู้กำกับการแสดง สี่ กำกับเวทีและควบคุมการแสดงพร้อมทั้งเป็นผู้บรรยาย ผู้เขียนบทโทรทัศน์ ในรายการนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร จัดแสดงเป็นครั้งแรกทางไทยทีวี ช่องบางขุนพรหม ออกอากาศเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และได้รับความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน ห้า จัดรายการโฆษณา จำหน่ายแผ่นเสียง เขียนคำบรรยาย และเป็นผู้บรรยายของกรมศิลปากรทางไทยทีวี ช่อง สี่ และช่อง เจ็ด หก บรรยายการถ่ายทอดโทรทัศน์ที่โรงละครกรมศิลปากร ในการแสดงโขนและละครของกรมศิลปากร ตำแหน่งหน้าที่สุดท้ายในกรมศิลปากร ครูอาคมดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญโขน ประจำกองการสังคีตู มีหน้าที่ให้คำปรึกษาตลอดจนแนะนำเกี่ยวกับท่ารำทั้งโขนและละครแก่ของกองการสังคีตู และมีหน้าที่โดยตรงจะต้องเป็นผู้ทำพิธีไหว้ครูและครอบนักศึกษาวิทยาลัย นาฏศิลป์สาขาภูมิภาค พร้อมทั้งทำพิธีให้แก่บรรดาศิลปินทั่ว ๆ ไป ผลงานด้านกำกับเวที กำกับการแสดง การสอนโขน และละครเรื่องต่าง ๆ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ได้รับมอบให้เป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครู พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ได้รับถ่ายทอดท่ารำองค์พระพิราพจากครูลงภักดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ทำพิธีครอบโขนและในพิธีไหว้ครูประจำปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ ร่วมครอบในพิธีไหว้ครูดังกล่าวด้วย พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา ได้รับเชิญเป็นประธานไหว้ครูของสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งของราชการและเอกชน รวมทั้งท่านได้พยายามถ่ายทอดวิชาความรู้และประสบการณ์ต่างๆของท่าน ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้รับสืบทอดต่อไป ซึ่งนับว่าครูอาคมได้ปฏิบัติภารกิจด้านนาฏศิลป์ไทยอย่างครบถ้วน
อีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ทุกคนอาจไม่รู้ คือครูอาคมเป็นผู้นำพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์มานับสิบปี ไม่ใช่แค่นักเรียนที่ไหว้ท่านนะคะ แต่เจ้าฟ้าก็เคยได้รับการครอบครูจากครูอาคม
สุดท้ายนี้ ครูอาคม สายาคม ไม่ได้มีดีแค่ชื่อ แต่คือคนที่รักษาหัวใจของนาฏศิลป์ไทยเอาไว้ ทั้งฝีมือ ความรู้ และการสอนล้วนเป็นรากฐานให้ศิลปินรุ่นหลังเดินต่อได้ เราจึงอยากชวนทุกคนให้จดจำชื่อของครูอาคมไว้